วันนี้เรามาอยู่กันในเกม reanimal เกม horror สยองขวัญซึ่งเราจะรับบทเป็นสองพี่น้องที่ต้องร่วมมือกันออกผจญภัยในโลกที่มืดมนและน่าสะพรึงกลัว เพื่อออกตามหาเพื่อนที่หายตัวไป พวกเขาจะต้องสำรวจเกาะต่างๆ และใช้ไหวพริบร่วมมือกัน เพื่อหลบหนีจากสัตว์กลายพันธุ์ มาดูกันว่าสองพี่น้องคู่นี้จะตามหาเพื่อนเจอหรือไม่ และจะสามารถออกจากโลกที่มืดมนแห่งนี้ได้หรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub กันด้วยนะครับผม ไปรับชมกันได้เลย let's go มาแล้ว โอ้โห เสียงเพลงก็เอาแล้วมึง เหมือนมีคนมองลงมาในหลุม หรือว่าจะเป็นทางเข้าโลกแห่งความมืดหรือเปล่า มีห้าคนเลยนี่หว่า อ่ะโอเค ตื่นขึ้นมาแล้ว บนเรือลำหนึ่ง เป็นเรือไม้เก่าๆ กากๆ ที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ What the fuck ที่ไหนวะเนี่ย นี่เราอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกหรือไงวะ ขับเรือได้ โอเค เกมนี้ไม่มีซับไทยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง บทพูดแม่งไม่มีเลยอะใช่ไหม เกมแนวนี้ น่าจะเหมือนกับ Little Nightmare สบายใจได้ครับ เป็นเกมแบบละครใบ้ เอ ดี โอเค หมุนหางเสือ สงสัยต้องตาม ไอ้ทุนนี้ไปละมั้ง เราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย กูมาโผล่นี่ได้ไงวะ ต้องตามหาเพื่อนที่หายตัวไป เห็นบอกว่าเกมนี้เล่น co-op ได้นะครับสองคน เพราะว่ามีสองตัวละครพี่น้อง แล้วเราเป็นใครวะเนี่ย เป็นพี่หรือเป็นน้อง เฮ้ย นกนางนวล นกนางนวลมันสวย อะไรอะ ผีพรายเหรอ เฮ้ย ผีพรายนี่หว่า ชิบหายแล้ว อย่าไปดึงมันขึ้นมา <laughs> มันคือผีพราย ใช่ไหม เมื่อกี้อะไรอะ อยู่ในน้ำ ตัวเฮี้ยหรือเปล่านะ ขอดูหน่อย เออ นี่ไง ตกผีพรายได้ด้วย เอาละ เออ พี่แจ็คครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ผมเจอผีพราย <laughs> ไม่ใช่ อุ้ย อ้าวตื่นแล้วผีพรายตื่นแล้วโอเค เอ้ย ชิป อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอ้ยถีบแม่งเลย อะไรเนี่ย อุตส่าห์ช่วย โอ้โห ผีพรายจะเข้าสิง
I thought you were dead.
ฉันคิดว่าคุณตายไปแล้ว หยอกเล่นนะฮะไม่ใช่ผีพราย คนนี้น่าจะเป็นพี่น้องเรา ไม่พี่ก็น้องอะ ตัวเราน่าจะเป็นพี่แล้วมั้ง ผู้หญิงน่าจะเป็นน้อง
Where are the others?
คนอื่นอยู่ไหนอะ จะไปรู้ไหมล่ะ
No.
ไม่รู้ดิก็มาด้วยกันเนี่ย เฮ้ยก็เพิ่งมาเจอมึงเนี่ย จู่ๆก็มาบีบคอเฉย โว้ เชี่ย โคตรน่ากลัว เอาเลยสิมึง อ๋อขับเรือได้เลย แล้วก็ไม่บอก นึกว่ายังคัดซีนอยู่ ลองเรือไป ต้องตามทุ่นไปแน่ๆเลย ชัวร์ครับ เห็น trailer ในเกมนี้แม่งน่าเล่นมาก และภาพอย่างสวย สุดยอดไปเลย ขอลองลิ้มลองหน่อย แบบ demo ถ้าสนุกแล้วก็ตัวเกมเต็มน่าจะมา โอ้หินร่วง ระวังนะ ย้อยใส่หัวนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ลุกอลาวโอเค ดูรอบๆได้ โอ้ยแสบตา <laughs> มึงหันไฟไปทางนู้นดิไอเวน เดี๋ยวตากูก็บอดหรอก โอ้ยเนาะ ไปไหนต่อวะเนี่ย หินโสโครกเต็มเลย ทางนี้ละมั้งเย้ยเกือบชนเกือบชน <laughs> ยังยัง ค่อยเป็นค่อยไป หินร่วง อืม ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือโลกของโนแวร์หรือเปล่านะ <laughs> มันน่าจะคนละจักรวาลกันเฮ้ย มีทุ่นระเบิดด้วย ไม่ใช่เรื่องดีแน่ ถ้ากูชนแล้วก็ชิปหายเทคโนโลยีแน่ๆ โอ้ เหมือนจะมาถูกทางนะ เหมือนป่าช้าเลยอะ ต้นไม้เพียบ ที่ตายแล้ว ตายหมดเลย ไม่เหลือเลย ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยครับ เห็นบอกเกมนี้พวก monster จะเป็นสัตว์กลายพันธุ์ รู้อย่างหนึ่งคือมีแพะกลายพันธุ์แน่นอนเห็นใน trailer แล้ว แล้วแม่งโคตรน่ากลัว โอเค เทียบท่า ไม่สิ เทียบชายฝั่ง <laughs> ไม่มีท่าเรือ เฮ้ยขยับได้แล้ว gameplay แล้วมา จับมือจับมือ เอ้าจับมือไม่ได้เหรอ อะไรวะ นึกว่าจับมือได้ ทางนี้หรือเปล่านะ กด E interact ได้ เปิดไม่ออก เวรกรรม กด Space Bar ก็กระโดดกด Shift คือวิ่งนะฮะโอเค ทางนี้ปะ ไม่เปิด เปิดไม่ได้วะ ต้องหากุญแจ ไม่ก็อะไรก็ได้ที่สามารถพังได้ ในกระเป๋า กระเป๋าเดินทางนี่หว่า ของใครวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้โดเลยเหรอเฮ้ยมีหนู กินหนูแม่งเลย มีหนูมาจากในกระเป๋าด้วย หมด โอ้โหแล้วแม่งมีกี่ใบวะเนี่ย กูต้องเปิดหมดเลยเหรอ อ่ะเปิดดู โล่ง เฮ้ยกุญแจเอานี่ไง <laughs> เจอแล้ว อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละขอเปิดดูเลยแล้วกัน เปิด อืม โล่งโจ้งเลยอ่ะ ฝั่งนี้โอเค เหมือนจะทางตัน เฮ้ยทำดีอ่ะ ขยายมุมมองด้วย พอเรามาแบบที่แบบไกลๆอะไรเงี้ยมันจะเริ่มขยายมุมมองให้ เราจะได้เห็นแบบพื้นที่บริเวณโดยรอบอ่า Little Nightmare ก็น่าจะมีเหมือนกันละมั้ง ไขประตู ไป ปิดประตู ไปลงล่าง อืม ตามมา เร็วเข้า เอ้าลงดิ ขึ้นหาพ่อมึงอะ <laughs> ลงเออ มาน้องสาว เรามีชื่อไหมเนี่ย ไม่มีชื่อเหรอ Little Nightmare ภาคสามก็จะมีชื่ออโลนกับโลนมะ จำไม่ได้ แล้วตัวเราอะอโลน อาโคยเหรอ <laughs> อันนั้นอโลนอันนี้อาโคยโอ้ยโอ้โห ลมแรงมาก เอ้าสับพันโยก อืม เรียบร้อย ไปอย่ามือซนนะมึง ไปไปไปเร็ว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  ฟาดได้โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ยโอ้โอเคว้ายเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวแม่งดูด รีบไปแล้วหืม ไอ้ห่าแม่งจับเวลานี่หว่า โอเครีบเลยรีบเลยรีบเลยใส่เกียร์มาแล้ววิ่งเลย แม่งจับเวลา เกือบไปละ อันนี้คืออะไรอ่ะ สับพันโยกสับพันโยกอะไรไม่รู้สับไปก่อน <laughs> สับแล้วสับอีก มา ช่วยเปิดหน่อยเร็ว ทำมาหาแดกหน่อยน้องสาว เออหลงล่าง วู้ กด F เปิดไฟฉายอ๋อไฟแช็กไฟแช็ก โอ้คนน้องเป็นตะเกียงครับ ของเราเป็นไฟแช็ก เฮ้ยมุมกล้องทำดีอ่ะ ดีกว่า Little Nightmare เยอะเลยอ่ะ ผมชอบแบบนี้ว่ะ เออดูแปลกใหม่อ่ะ ปกติเกมแนวเนี้ยผมเล่นแต่ Little Nightmare ไง มันมีเกมอื่นด้วยนะแบบแนวแบบเนี้ย อุ้ยมีคนด้วย สวัสดีครับ มีคนอยู่ข้างใน ปล่อยผมออกไปหน่อยฮัลโหล แม่งไม่เปิด ทำไงดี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 กูตายแน่กูตายแน่ มันต้องมีทางออกสิ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ อ่ะ บูตตัวหน่อย เร็ว เอาดิ ไป อึ๊บ สวย เอ๊ะเหมือนน้องมีหางเปล่าวะ หรือผมตาฝาด เหมือนน้องสาวเราจะมีหาง ใช่ไหม หางเปล่าวะหรือตะเกียง อ๋อตะเกียง <laughs> นึกว่ามีหางโอ้โห ถ้ามีหางเนี่ยมึงเอ้ยเฟอร์รี่แน่ คิดดีไม่ได้เลยกู อ่ะปีนบันได อ๋อตะเกียงเหน็บไว้ข้างเอว เออดีเนาะทำดีทำดี ทางนี้ต่อหรือเปล่าวะ เหมือนจะเป็นโกดังร้าง ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ เฮ้ยเข้าได้จริงด้วย เอ้าอย่าเพิ่งดิขอขอกลับ กลับได้ไหมอ๋อกลับได้โอเค อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นก่อน เพื่อความ make sure ว่าเราไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร โอ้ ตรงนี้ก็ไปได้ เฮ้ นี่ไงเกือบแล้วกู เธอกลับมาแล้ว
I knew you would.
ฉันรู้ว่าเธอทำได้ นี่ใครอ่ะ
You should leave.
เธอควรไปนะ
While you still can.
ในตอนที่เธอยังทำได้อยู่ อันนี้เพื่อนเราปะ โย เอาไปไหนอะ ไอเวน แทนที่จะแบบไปด้วยกันโอ้โห นึกว่าเจอเพื่อนร่วมทาง โอเค เมื่อกี้ใครอะ เพื่อนเราเหรอ แล้วเพื่อนบอกให้เราไป ไปไหนอะ กูมานี่แล้วเนี่ย นั่งเรือข้ามฟากทะเลมาเลย ตรงนี้ก็ไปได้ ไอ้เหี้ยแม่งไปได้หมดเลยนี่ว่า ตรงนี้มีคันโยก สับคันโยก อ่ะ เปิดไฟ เฮ้ยแปลกๆ กลไกทำงานเหรอ อันนี้คืออีหยัง เก้าอี้ นั่ง <laughs> นั่งเพื่อ ไอเวน นั่งโง่ๆเฉยๆ ไม่มีอะไรโอ้ เพื่อ กลไกทำงาน เหมือนเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ มีรูด้วยอะ ต้องลงรูปะวะ หรือไม่ต้อง ไม่น่าลงรูแล้วมั้งเฮ้ย โดดเอ้า ตาย เอานึกว่าต้องโดดเกาะไปได้อะไรวะ เอาอย่างนี้ทำไงอะ ในเมื่อไปไม่ได้ เออ บันไดบันได มีบันไดลง ไหนลองดูดิ มันพาไปไหนวะ อ๋อต้องมาทางนี้อะโถ่เอ้ย กูแล้วกูจะไปรู้กับมึงไหมเล่า <laughs> ไอเวนไอเราก็นึกว่าไปได้ โอ้ยนอ เบิร์ดคำซีเวา เอ้า อึ๊บ โอ้ แรงเยอะนะเนี่ยน้องสาว สับคันโยกนี่ไง อ้าว ทำไมไม่ได้อะ ชะลอชะลอ เอ๊ะ กด C เพื่อเรียกอ๋อเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน ให้เพื่อนมาจัดการให้ แล้วไงต่อ ลง อ๋อแล้วก็มาที่บันไดตรงนี้ นี่ไง ขึ้น โอเค yeah very good ลูดตูดไปเลย เสร็จแล้วก็ พาดไม้แบบนี้ มา สวย เออเก่งว่ะ ต้องโง่ก่อนนะฮะ โง่มาก่อนฉลาด อันนี้เหมือนจะเป็นห้องล็อกเกอร์ มีอะไรไม่รู้อะ หากุญแจปะ สงสัยต้องทุบ เย้ย ว้าว มีศพด้วยอย่ามองอย่ามองอย่ามองน้องสาวอย่ามอง มันเป็นภาพที่ไม่น่ามองเลย ชิบหายแล้วไม่มีศพในตู้ด้วย แล้วยังไงต่อ ทางนี้เหรอ อ้าวนึกว่าต้องหากุญแจ เอ้าไปสิ เร็ว ที่ไหนวะเนี่ย กูมาโผล่ไหนวะ อึ๊บ โดด นี่เป็นไงโอ้โหอย่างคล่อง คล่องแคล่วมาก เตะบันได ไม่เจ็บตีนเหรอวะ <laughs> เหมือนจะเจ็บตีนนะน่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะไรอะ เตาไมโครเวฟเหรอ อ๋อไม่ใช่ ทางไปทางไป ไปเร็ว อือหือ ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้ ลอดช่องได้ ปะ ลอดช่องแคบมะละกา เฮ้ยใครอะเอ้านั่นเพื่อนเรานี่หว่า ช็อตโตมาเตะ รอก่อนเพื่อนยาก นายจะไปไหนอะ ทำไมถึงวิ่งหนีเราอะ เราเพื่อนนายนะ อุตส่าห์มาช่วย หนีหาพ่อมึงเหรอ <laughs> เย้ยโอ้โหย นี่ไม่ใช่เพื่อนเราแน่ๆ เพื่อนเราไม่ตัวโยงขนาดนี้หรอก ตี้เราจะรับเฉพาะคนที่ ไซส์เท่ากันเท่านั้น ลองย่องดีกว่า ผมไม่กล้าวิ่งว่ะ เดี๋ยวแม่งได้ยิน เอ้าทางไหนอะ ทางนู้นไปไม่ได้ ทางนี้เหรอ เดาเกมแนวนี้แม่งต้องเดาว่ะ น่าจะใช่ เอ้าไปได้ไหม ได้ดิ ต้องไปได้ ไม่ได้ว่ะ ไปไม่ได้ เราข้ามฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ โอเคเหมือนจะไม่ได้ งั้นก็ทางนี้แล้วกัน ปะ ตามไอ้หมอนั่นไป auto save นี่ไง เอาแล้วมึง แม่ง auto save แสดงว่า กูเจอหมีเหลืองแน่ๆ ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้ เดี๋ยวขอดูรอบๆแป๊บนึงนะ เอ้ามีรถกระเช้า มันเรียกว่ารถอะไรวะ <laughs> เรียกไม่ถูก ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเค แต่เหมือนกับว่าเราต้องขึ้นรถคันนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ๊ย ใส่ล่อ มา ใส่เลย ไม่ชอบเลยอ่ะ ไอ้นี่แม่งชอบบูลลี่เรามาก ล้อนะฮะ ล้อตลอดเลย ผมเกลียดแม่งมาก ชอบล้อ <laughs> ตรงนี้เขาได้ เย้ย ว้าว เหี้ยแล้ว แม่งเข้าประตูไป ตรงนี้ไปได้ เอามา ทางนี้ทางนี้ เร็ว ไปหาเรื่องพาซวยกัน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ มึงสิงศพเหรอ อะไรอ่ะ แม่งสิงศพได้ เชี่ย โคตรสยอง อืม กดชักโครก กดเพื่ออะไรวะ เดี๋ยวก่อน แม่งสิงศพ ต่อหน้าต่อตาเลย ที่ปั๊ม ที่ปั๊มขี้ ขอยืมหน่อย ไหนดูดิ ต้องปั๊มมะ เนี่ย ชักโครกนี้แม่งโสโครกมาก ต้องทำการปั๊มหน่อย อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว ปั๊มไม่ได้ อ๋อ อันนี้ มาเร็ว ปั๊มขี้ออก โอ้ มึงไปทำอะไรในนั้น โอ้ย กุญแจ กูรีบไปดีกว่า <laughs> กูได้ของแล้ว จังหวะนี้กูรีบเลย เดี๋ยวแม่งตื่น อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปีก้า ไปเร็วน้องสาว ทางนี้ อืม ไปเร็ว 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 น่าจะต้องเปิดทางนี้แล้วมั้ง ใช่ไหม ใช่ ถั่วต้วมแล้วครับ ปิดประตู โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน ฮึบ โอ้โห แม่งมีศพตากแห้งเต็มเลยอะ มึงคิดว่าเป็นปลาตากแห้งหรือไงวะ <laughs> แม่งผ้าเต็มราวเหล็กเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรอะ ก้อนอิฐ เอามาเพื่อ ทำอะไรวะ เหมือนจะโยนได้เหรอ ถือมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือกูต้องหาอะไรวะเนี่ย มันให้เราทำอะไรอะ เอานี่ไง กงล้อโยนทิ้งแม่ง <laughs> กูเจอของกูเจอของที่คู่ควรแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วแม่งต้องมีประเด็นไอสัตว์เอ้ยกูวิ่งแล้ว กูใส่เกียร์หมาวิ่งเลย จังหวะนี้เฮ้ยแม่งเลื้อยเฮ้ยแม่งเลื้อยเป็นงูเลย เย็ดเข้ตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้ เย้ย ว้าว โดดแล้วอุ้ยโดดได้ด้วยเว้ยเอ้ยทางนี้ทางนี้ชิบหายแล้ว น้องสาวรอพี่ด้วยน้องสาว เออเร็ว ไปเร็วไปเร็ว รีบใส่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  นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใส่เลยโอเค เรียบร้อยเนาะ ขึ้น เร็ว ไป คนละฟากคนละฟากมึงฝั่งนู้นไอ้เวน เร็ว <laughs> อ้าวยังไงอะ แล้ว อ๋อแล้วมึงก็ไม่บอกกู สลับนะฮะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี สลับฟันปลา อ่ะ ค่อยๆโยก แบบนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอย่าล่วงนะมึง โอเคปลอดภัย โอ้ เอาเว้ยเอาเว้ยถือว่าได้อยู่ เรื่อยๆเหรอ เรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ โอเคไปเรื่อยๆเข้าอุโมงค์แห่งความมืดมิด บรรยากาศแม่งทำมาดีนะ ใช้ได้เลย หลอนดีว่ะอ้าว ถึงป้ายเรียบร้อย โอเค ทางนี้ละมั้ง ต่อตัวหน่อย มา ขึ้นไป ฮึบ ต่อไปก็ตาพี่อืม รถไฟว่ะ สุสานรถไฟหรือเปล่า กูมาโผล่ไหนวะเนี่ย สุสานรถไฟเอ้ย เพื่อน ขยันหนีกูจริง ไอ้เวรเดี๋ยวกูตีขาหักแม่ง โย่ ทางนี้ เร็ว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  แม่งไม่รอเราเลยอะทำไมต้องหนีอะ หน้ากูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ มันหนีเราสองคนน่ะ โอ้โหย มนุษย์ตากแห้งเพียบ ไอชิบหายกูว่าต้องมีประเด็นแน่ๆ <laughs> กูเตรียมตัวเลย เฮ้ยแสงไฟ แสงไฟอะไรอะ เออเดี๋ยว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  เย้ยชิบหาย หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว แม่งเข้ามาอือหือ เฮ้ยแม่งดูใต้เตียง เอ้ยไม่ใช่แม่งดูใต้เก้าอี้ ชิบหายแล้ว ทำไงอะ อย่านะมึง อย่านะมึง อุ้ย เอ้ยในกระเป๋าอ้าว อ๋อมันซ่อนในกระเป๋า อุ้ยรอด อุ้ยรอดตัวไป เกือบไปแล้ว แม่ดีนะเมื่อกี้ผมใจแข็ง <laughs> ยังได้อยู่ เอาแล้วไงอะ ต้องตามมันไปเหรอ ไอชิบหายเอ้ย เอาไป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  หาเรื่องใส่ตัวกันมา ต้อง stealth อย่าให้มันเห็น แล้ว stealth ไปไหนอะ ตามมันไปเหรอ สะกดรอยตามปะ ยังไงวะ กูต้องไปไหนวะ ช่วยบอกกูที หรือว่าฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายละมั้ง เหมือนจะขึ้นได้ อ่ะเดี๋ยวรอก่อน ให้มันหันหลัง ไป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  นั่นแหละสวย สวย ค่อยๆ เร็ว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  ทางนี้ปะทางนี้ปะ ใช่แหละไอ้เหี้ยเหลือแค่ทางเดียวแล้ว เอ้าเข้า อืม แล้วก็ ทางนู้นละมั้ง ย่องก่อนดีกว่า ค่อยๆย่อง แล้วไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหนวะ มันไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล คือยังไงอะต้องมาตรงนี้ใช่ปะ โอเคมา มีคันโยก สับคันโยกสองคน ปึ๊บ หนีแม่งเลย ไปแล้วโว้ยอ้าว ยังไม่ถึงห้าวิ ไอเวนเย้ยชิบหายกูวิ่งแล้วกู โอ้ยเฮ้ยแม่งอุ้ยคนเร็วอุ้ยแม่งเร็วแม่งเร็ว เร็วเกิน เฮ้ยโดดอุ้ยเกือบอุ้ยหนีบมันนั่นแหละสวยงามตามท้องเรื่อง เอ้าน้องสาวไปก่อน กูกูตามเรียบร้อยไอ้สัตว์เอ้ยโดนจับ โอ้โหโดนกินด้วยเอา แม่ง <laughs> ทำไมกูต้องที่หลังวะ วิ่ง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 ตีปีนปีนปีนเอออ๋อต้องกดชิป กูก็ไม่รู้ <laughs> วายเอออย่าล่วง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 เฮ้ยรอกูด้วยไอ้เวน อ้าว reanimal แค่เนี้ย โอ้โห มึงก็แม่ กำลังได้ที่เลย อ๋อ ไอตอนที่เราปีนบันไดอะเราต้องแบบ เร็วๆหน่อย เราต้องกด shift ด้วย มันคือมันคือการปีนเร็ว เมื่อกี้ผมไม่ได้กด shift ไง มันก็เลยปีนช้า โอ้ยเวรกรรมแล้วใครจะไปรู้แล้ววะ มึงก็ไม่บอกกูเลย อ่ะโอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม Reanimal เป็นเกม horror ที่แบบระทึกใช้ได้เลยนะ เออ ต้องดูตัวเกมเต็มอ่ะ ผมก็แบบ ยังตัดสินใจไม่ได้วะว่ามันดีกว่า Little Nightmare หรือเปล่านะ ต้องรอดูตัวเต็ม แต่ผมว่าดูจากคอนเซปต์ เกมแล้วน่าสนใจอยู่นะ น่าเล่นอยู่ co-op ได้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ ฝากผลงาน reanimal ด้วยนะครับในอนาคต